ลุงดำพยากรณ์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ มาดูแบบจำลองสภาพอากาศนะครับ จากเว็บไซต์ YR นะครับ จะเห็นว่าจะมีร่องมรสุมนี้พัดจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่งจะทำให้ฝนตกในช่วงนี้นะครับ แบบจำลองเนี่ย มันจะแสดงในแต่ละวันว่ามีปริมาณฝนตกบริเวณไหนบ้างนะครับ สังเกตจากสีนะครับ ถ้าสีมีความเข้มมากขึ้นก็แสดงว่าบริเวณนั้นมีฝนตกนะครับ ประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมทำใหม่ประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารันแบบจำลองดูครับว่าในแต่ละวันเนี่ยไอ้ ฝนตกตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์วันที่ 31 เวลา 14 ของเขานี่ก็คือตกประมาณทุ่มหนึ่งของบ้านเราครับ ทุ่มหนึ่งไป4 ทุ่ม 4 ทุ่มไปตีหนึ่งครับตีหนึ่งไปตีสี่แล้วก็7 โมงเช้า อันนี้ของวันอังคารครับ สังเกตนะครับ จะมีฝนตกทั่วไปทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ พอมีฝนตกช่วงบ่ายช่วงค่ำ ดึกๆนะครับ แล้วก็ตอนเช้า อันนี้ขึ้น7 โมงเช้าของวันพุธ มีฝนตกทั้งวันนะครับ วันพุธนี่คาดว่าจะมีฝนตกทั้งวัน เข้าช่วงบ่าย ช่วงค่ำช่วงดึกๆ อันนี้ยังเป็นของวันอังคารอยู่นะครับวันพุธครับ ต่อไปเช้าวันพฤหัสก็มีฝนเป็นบางส่วน นี่เริ่มเที่ยงตอนบ่ายนี่ฝนตกหนักแล้วครับ พอดึกๆก็น้อยลง น้อยลงไป ตีหนึ่งตีสี่อันนี้7 โมงเช้าของเช้าวันศุกร์นะครับ มีฝนทั่วประเทศแล้วครับ มีฝน เข้าช่วงดึกๆ ฝนลดน้อยลงนะครับ น้อยลง น้อยลง อันนี้ก็คือ7 โมงเช้าของเช้าวันเสาร์ นะครับ ฝน เพราะฉะนั้นสังเกตว่าปริมาณฝนเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ในวันอังคารพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะเกือบทุกวันนะครับ จะมีฝนเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าๆบ่ายๆแล้วก็หยุดกลางคืนครับ ก็ขอให้ เตรียมตัว รับมือกับฝนที่จะ ตกมากขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายจะมีรายงานปักหมุดพื้นที่ฝนตกแต่ละจังหวัดนะครับ
ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2563 จากกรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน และภาคใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกอนึ่งพายุระดับ 5 ไต้ฝุ่นไมสักบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์กำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปทางทิศเหนือ คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวไปยังประเทศเกาหลีในช่วงวันที่ 2-3 กันยายน 2563 โดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาวันนี้ถึง 12 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และมุกดาหาร ภาคกลาง เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออก เมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว และชลบุรี ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 25 กิโลเมตรชั่วโมง ต่อไปมาดูพื้นที่ฝนตกของแต่ละจังหวัดขอบคุณค่ะ
มาดู รายงานสภาพฝนใน 48 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เริ่มจากวันจันทร์ที่ 31 ไปวันที่ 1 กันยายนแล้วก็วันที่ 2 นะครับ ประมาณบ่าย 2 ของวันนี้ถึง บ่าย 2 วันพุธนะครับ 48 ชั่วโมง เริ่มที่อำเภอแรกคืออำเภอเดชอุดม อุบลราชธานีนะครับ ปริมาณฝนเนี่ยฝนตกเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วัน คืนนี้ครับประมาณตี 1ไล่ขึ้นไปจนถึงประมาณ6 โมงเช้าครับปริมาณฝนค่อนข้างจะมากเลยนะครับโอ้เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนของวันนี้ ไปจนถึงตี 1ตี 2ตี 3ตี 4แล้วฝนจะลดเรื่อยๆจนถึง6 โมงเช้าฝนจะหนักประมาณ ตี 1ตี 2นะครับสูงสุดประมาณ 5.1 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงครับ ตั้งแต่4ถึง5นี่ถือว่าตกหนักมากแล้วก็จะทิ้งช่วงไป จนจะเริ่มตกอีกทีก็ประมาณ 10 โมง 11 โมงก็จนถึง 4 โมงของวันพรุ่งนี้วันอังคารนะครับ ส่วนวันพุธก็จะมีฝนเริ่มตกตั้งแต่ดึกๆ ตั้งแต่ไอ้ค่อนแจ้งนะครับประมาณสักตี 4ตี 5ก็ถึงประมาณ 6 โมง 7 โมงถึง 8 โมงเช้าแล้วก็จะมีฝนปล่อยๆทั้งวันนะครับที่อุดมเดชอุบลนะครับ จังหวัดต่อไปเดี๋ยวมาดูที่ เขมราฐเหมือนกันครับที่อุบลครับอุบลก็คล้ายๆกันนะครับฝน ก็จะตกประมาณ ตี 2ถึงตี 4ของคืนนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ครับของเด็กที่เดชอุดมที่เขมราฐอุบลนะครับส่วนวันพุธก็จะตกปล่อยๆทั้งวันนะครับแต่ปริมาณฝนไม่มากเท่าไหร่ ต่อไปมาดูที่ จังหวัด ที่หัวหินครับหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ฝนจะเริ่มตกตั้งแต่วันนี้วันที่31สิงหาคมตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึงประมาณสัก6 โมงแต่ฝนปริมาณฝนไม่มากส่วนวันพรุ่งนี้วันอังคารเนี่ยก็ ฝนจะตกช่วงบ่ายๆแต่ปริมาณฝนน้อยเป็นหย่อมๆนะครับส่วนวันพุธก็เริ่มตั้งแต่เช้า จนถึงเวลาบ่ายโมงครับก็เป็นหย่อมๆเหมือนกันที่หัวหินนะครับ จังหวัดต่อไปก็คือที่เชียงใหม่วันนี้ ก็ตกช่วงบ่ายๆนะครับแต่ว่าน้อยมากนะครับส่วนวันพรุ่งนี้วันพุธก็จะเริ่มตกตั้งแต่ ตอนเช้า ไล่จนถึงประมาณสักเที่ยงนะครับปริมาณฝนสูงสุดประมาณ 2.3 มิลลิเมตร ต่อชั่วโมงก็ถือว่าน้อยครับส่วนวันพุธก็ ปล่อยๆครับฝนปล่อยๆที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ต่อไปที่แม่สอดจังหวัดตากแม่สอดจังหวัดตาก ฝนเนี่ยรู้สึกจะโหตกหนักมากนะครับพรุ่งนี้เพราะว่าจะเป็น ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็คือฝนจะมาทางแนวนั้นนะครับ เริ่มตั้งแต่บ่าย4 โมงนะครับ ฝนตกยาวเรื่อยจนถึง4 โมง4 ทุ่ม ปริมาณฝนสูงสุดของวันนี้ประมาณ 2.7 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะตกอีกทีก็ตอนประมาณตี 2ไล่ไปทั้งวันนะครับ จะตกหนักประมาณสักบ่าย2 โมงถึง3 โมงของวันพรุ่งนี้วันอังคารนะครับ ปริมาณฝนสูงสุด 4.6 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตกทั้งวันนะครับพรุ่งนี้ที่แม่สอดจังหวัดตากวันอังคาร ส่วนวันพุธ จะเริ่มตกก็ประมาณสายๆครับ8 โมงถึง9 โมงก็จะมีฝนตกครับที่แม่สอด ส่วนต่อไปกาญจนบุรีโอ้โหกาญจนบุรีนี่ ตกหนักนะครับ ของวันตั้งแต่วันนี้ไปครับ ตกไป เรื่อยๆแล้วเว้นหยุดช่วงวันอังคารไปนิดนึงส่วนวันพุธนี่ จะเริ่มตกหนักครับ วันพุธวันจะเริ่มตกหนักตั้งแต่วันอังคารตอนดึกๆครับ ช่วง2 ทุ่มถึง3 ทุ่ม4 ทุ่มโหตกหนักมากนะครับ ระวังให้ดีพี่น้องที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ส่วนต่อไปเดี๋ยวมาดูที่กาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์ พี่น้องกาฬสินธุ์วันนี้ฝนจะตกช่วงบ่ายๆนะครับ แล้วก็จะตกอีกที เที่ยงคืนวันนี้ครับ เที่ยงคืน ของวันนี้ข้ามไปวันอังคารนะครับ เที่ยงคืนตี 1ตี 2ก็คือฝนจะตกก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ปริมาณสูงสุดคือ 2.5 มิลลิเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็หยุดอีกที แล้วก็มาตกช่วงบ่าย ส่วนวันพุธก็ตกอีกทีครับประมาณ ช่วงเช้าๆครับ ช่วงประมาณตี 4ตี 5ถึง6โมงครับฝนปริมาณฝนน้อยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นการคาดคะเนนะครับ จากโมเดล ฝนซึ่งอาจจะคลาดเคลื่อนบ้าง มีบ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็คืออาจจะไม่ 100% จะมีคลาดเคลื่อน ก็ ให้พี่น้อง เตรียมตัวไว้นะครับ ก็คือ น่าเห็นใจมากนะครับว่าฤดูนี้คือพี่น้องเกษตรกรฝนไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่เห็นบ่นมาหลายพื้นที่ว่า พืชผล ต้นข้าว ข้าวโพดอะไรเงี้ยไม่ได้น้ำเลยครับฝนน้อยครับ ก็คือต้องจับตามองรอพายุลูกต่อไปให้ดีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ